บุ่มล่องไปยังไงวะ งี้เหรอวะ คงมิดไปเลยอะ ไม่มีเสกแล้วเดี๋ยวมันติด
<laughs> บอกไปติดกับ ล่องไปติดกำแพง
จู้ <chuckles> เก็บไว้ดีกว่า
Hola. Hola. Hola.
อืม
เขาจะเอาเลยอะไม่เอาเลย
มันยิง ไม่เอาละไม่เอาละไม่ซ่าละ โดนโดนโอ้หัวไปเม็ดนึงไม่ซ่าเลย
ไม่ได้ซื้อบายเดินเข้าเดินเข้าเลยแล้วกันเท่เลย
มันโผล่อะทำไงให้มัน ไปคุณระวัง นี้
ข้างบนนะกลับ นี่ แย่ละ
บายขา
ฟัก
อุ้ยอุ้ย
ไม่ตาย
อุ้ยโดนหัว
ข้างบน
โดนยิง
สวยสวย ไอ้พี่จอยเมื่อไหร่จะวางไป
พี่วางพี่
เมื่อไหร่จะวาง <giggles> เมื่อ
พี่วางพี่
กำลังมันเลยเมื่อกี้เดินยิงโดนหัว
ไหร่
11แล้วครับ11แล้ว
เมื่อกี้พี่เดินยิงโดนหัว
ตื่นเต้นชิบหาย
โอ้
ใครแย่งใครแย่งเอ็ดผม
มันต้องจักแล้วอ่ะ
เก่งมากเดินยิงโดนหัว
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ลิฟต์แล้ว
ยิง
ไม่รู้เลย
ไม่ยิงเรน่าเหรอ
ไม่เออใช่พี่ปั๊บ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 ใช่ไหมก็เข้าหัวได้ไงก็ไม่รู้
มันยิงหัวมันไม่แตกระยะเท่าไหร่วะเมื่อกี้เนี่ย
พี่ไม่รู้แต่พี่ยิงโดนหัวเลยนะ
ไม่ตายมันไม่ตายน้อยมาก
เมื่อกี้ระวังทันไหมพี่
หลัง
วางทันวางทัน วางทันได้ตังค์ด้วย
อืมเมื่อกี้พี่เดินยิงโดนหัวใช่ไหมใช่ผมกดรายงานละ
เขียน
<laughs>
ไป
เข้าบีเหรอโอเค โอ้ยไม่เดี๋ยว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 
เราคือ
ผีหลอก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 
พี่โลก ตัดพับตัดพับตัดพับตัด
ไปฮะไป
เจ็บเจ็บลีน่าเจ็บลีน่าเจ็บมากลีน่าเจ็บมาก
เออระวังระวังระวังทิ้งเราทิ้งเราทำไม มันอาจจะเข้าหลังถือ มาสิ
เข้ามาสี่มันมาแน่พี่
เราถึงไม่ไหวถึงไม่ไหว
พี่มาร์กเลยวางไปพี่มาร์ค
วางบนได้ไหมวะน่ะ
พี่มาร์ค
นั่น
พี่ทำอะไรลงไป
โทษโทษติดเล่น ติดเล่นไปหน่อยโทษโทษติดเล่นไปหน่อย
ไม่โดนก้อนพี่ไม่โดนเลยหน้าเลยเมื่อกี้ได้ไงวะ แต่โซว่า55โซว่าตาย
เออเดินยิงเดินยิง
อ้าวสไปล่ะเอาสวยละ
วางนี่เร็วๆข้างใน
วางว่าเออเออ
ข้างในไหน เอื้อ
สวยแล้ว
ไม่ได้ผม มันรู้แล้วว่าอยู่มัน
ไม่รู้หรอก
มันรู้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 
ไม่รู้ มันไม่รู้พี่อย่ากดดันผม
มันรู้
โอเคมันไม่รู้
มันไม่รู้มันไม่รู้มันเล็งขวาอยู่มันเล็งขวาอยู่
มันไม่รู้แต่มันอ้อมหลัง
มีดแทงพี่มีดแทง
ใช่มันไม่รู้แต่มันอ้อมหลังมา
มีแทงมีแทงมีแทงไม่มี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 
เฮ้ย
มึงโลกอ่ะโลกอ่ะมึงโลกอ่ะ
กดดันทำไม อย่าพูดกันดิ
ก็บอกอยู่ซ้ายไม่มีก็บอกอยู่ซ้ายไม่มี
อย่ากดดันอย่ากดดันกลัว
ฝึกเป็นนักแข่งพี่นั่งรับความกดดัน
เออเออฝึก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  เออเออฝึกฝึก
<laughs>
งอนไม่ต้องพูด แม่งดูธรรมชาติเลยวะ
ชอบลืมว่ากูถือสไปร์เล่นดูลิฟต์ไปเกิน
ผมถือเองก็ได้มาแล้วผมพาไปลงเอง
ได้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 เฮ้ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปอยู่นะ เนาะคุณผู้ชมเนาะ
ไม่เข้านะไม่เข้าไปดักหลังไปดักหลังไม่เข้า เหมือนเมื่อกี้ถ้ามีใครดักไม่ไป
โอเคงั้นคุณ อยู่นี่แหละ งั้นคุณอยู่นี่แหละ
ใช่ใช่มันอยู่เนี่ยแหละ
เรียกหมดเลย
เดี๋ยว
<laughs> อยู่เนี่ยแหละ
ถ้ามันยัด skill มาทำไง
โอ้ตาย <laughs> เหลืออะไรครับ
เอ้ยมันเอาคืนบิ๊กมันเอาคืนมันเอาคืน
<laughs> มันแกล้งผมมันแกล้งผม
มันเอาคืนมันเอาคืน
เอาคืนผม
อีกแล้วอีกมาอีกมาอีก
นี่
มา
เพราะว่า โห
โอ้เกิน
อยู่ดีก็เซอร์ไพรส์
ไปแล้ว
เย่นะโดนแย่ง
พี่บัสช่วยผมหน่อยพี่บัส
อืม
เย่
โอเค โอเค นี่กดแล้วนะ
กดเลยกดเลยกด X อะ
มา
โอ้ย
ไปแล้วน้องนภา
มันมีคนรัดมีคนรัดนะระวังนะ มีคนรัดจริงด้วย หรือเปล่า
อะไรของเขา
ไม่เสียงมันหลอน
พี่หมากผมบนพี่ล่างนะเอ้ยพี่ผมล่างพี่บนนะ
หลอน
นี่โดนรับหนึ่งมันไปหนึ่ง
อุ้ยเห็นไหมคือ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่าไป คุณ
ห้ามมาอยู่ห้ามมาอยู่ห้ามมาอยู่
เอ้ยเอ้ยเวนเดียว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 
อีอดีนเอ้ยผาปืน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 มันเดียวลูกสองสามโกปืนสองสามโก ไม่
อุ้ยอุ้ยเก็บไม่ทัน
หัวใจจะวายหัวใจจะวาย
เก็บขึ้นแล้ว เก็บขึ้นแล้วไม่เก็บขึ้นแล้ว
พี่สโมกผิดเมื่อกี้อะตรงจุดเมื่อกี้อะพี่ควรสโมกปิดไม่ให้มันเห็นข้างบนเว้ย
เศร้า
ใช่
โคตรเท่เลย
มันเล่นยากมากโผล่ไม่ได้
พี่สโมกผิด ขอโทษ เหี้ย เอาใหม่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 
ใครจะถือก็ถือ <laughs> ไม่ถือ แล้วกันแล้วกัน
โดนโดนไปนัดหนึง ไม่ชอบวิ่งผ่านโคตรเหี้ยเลย
โดนมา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 
กูไป เออเอาให้หมดเอาให้หมดเอาเทได้ครบทุกคนครบยังครบยังครบยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
อืม
อุ้ย I need healing. Can you help me say?
อยู่ไปแล้ว
Oh no. You heal ตัวเองเหรอ แย่มาก หิวแฟนทอมจังอยากไปเอา
โดนปิด เดี๋ยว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  เจ็บตัว
พี่หิวพี่หิวพี่หิว
เอ้า
พี่เอาแฟนทอมมาละ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ใช่ใช่ขามันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วดิ
มันมาดิ มันเหมือนไม่รู้อะ
มาอุ้ย มันอยู่ไหน
โทษโทษโทษ
มาลูกซองพี่ลูกซองปะโถ
เย่
เป้าเทมากผาเป้าเทมากกูค้นพบเป้าหมายแล้วมันจะโฟกัสให้ด้วยเป้านี้โฟกัสได้
กูบอกแล้วมันใช้ได้ แต่กูไม่เล่น
ไม่แต่มันทำให้บางจะจัดไม่ใช่พวกเคี้ยนั้นมันทำหนาตึกไอ้เคี้ยกูเห็นแล้วมันเขี้ยว เป้ามันต้องบางๆไม่ให้บางเว้ยถ้าเกิดมันจะ ที่นี่แม่ง
แม่งอุตส่าห์เปิดอันติโล่งโจ้งเลย โว้ย
อย่าหันหัวดิ
นี่
เล็งหัวอยู่
นี่พี่ไปเก็บแฟนทอมมันมาจากตรงนู้นอะที่เองยิงเลย
ไม่เอา ผมทำได้ไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
ไอ้ดิมเอาไว้
เฮ้ย
ลืม ลืมให้ตั้งแต่ตาที่แล้ว
ตีไงนี่ไง
มันจะเข้านี่มันจะเข้ามันจะเดินมา
ว่าแต่ใครทักอะไรมาวะ ขอเปิดดูกันใครทักอะไรมา
เอาอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนละระวังหลังเข้าระวัง ไม่ใครทำอะไร
ล่องหน้าผา
ทำไร ทำไร
สมองแล้วสมองแล้วสมองแล้ว สมองแล้วสมองแล้ว ทางไว้ข้างบนละ เข้าได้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 
โอ้เร็วมาก
อยู่กันหลายคนยิงกูเนาะ
เอ้ยผากูเชื่อมึงไม่ตายมึงลุกขึ้นมาเป็นกำลังให้กูตรงนี้ ขอบคุณที่เป็นกำลังให้กู รอดเป็นดีเลย ใครตาย
ไม่เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูกูกู
ยัง
ไม่มีไม่มี
กูกูกู นอนเป็นศพอยู่ไหนเห็นไหมน่ะ
ซ้ำศพซ้ำศพผมซ้ำศพซ้ำศพ
เฮีย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาอีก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 ชอบชอบ
ส่งมาเตะก่อน
ตายแน่ตายแน่กูบอกเลย
อะไร
มึงวิ่งดีนะ
ตาย
นอนได้อยู่
ไม่รอดไม่รอดกูบอกเลยไม่รอด
โอเคก็อยู่นี่คนเดียวได้
เดี๋ยวผม B-hop ไปอยู่ฝั่งซ้ายพี่นะเดี๋ยวพี่โผล่ไปยิงก่อนนะ
ได้ได้ได้
เนี่ยแหละ
ผมน่าจะ B-hop เร็วอยู่
เดี๋ยวพี่เผื่อข้างหลังไว้ให้วิ่ง
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอ
โอเคโอเคเพื่อนหลังให้ผมนะผมจะวิ่งไป
เดี๋ยว
อ้าว ชิบหายละ
เอา เอา
แต่ยังเพิ่งวางเพิ่งวาง
เออเออเออ
เฮ้ยใครก็ได้ถือที บิ๊กเอาไหมเผื่อซื้อ
ไม่วิ่งเหรอไม่วิ่งหน่อย
คืออะไรวะ ไปเถอะ
มีเกาะกูไม่มีเกาะกูไม่ได้ซื้อ
ไม่มั่นใจเอาให้กูมา
skill เลย
เชี่ยอุ้ยเชี่ยกูเกือบแพ้แล้วเราจะวิ่งรถหัวกู
เดี๋ยวนะ
ไซเฟอร์ตายยังอ่ะ
เสกมา
ไม่ไม่ไม่ยัง
มันอยู่ไหนอ่ะ
อู้เซเวอร์อยู่ไหนสุดเลย
มันอยู่ไหนไซเฟอร์อะ
คือจอยอยู่
เอ้ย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 เข้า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 
แตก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 
โอ้โห
มันเข้าอยู่ในนั้นมันเข้าอยู่เป็นไซส์ซีไซส์ซี
อยู่นี่
เสกหลังเสกหลังเสกหลัง
ผมเองผมเองผมเอง
โอ้ย
พี่บอกมันไม่มีความกลัวอะไรเลย
แย่แล้ว
นี่คือจอย คือจอย คือจอยอยู่บนตลาด
พี่กระสุนพี่กระสุนหมดพี่เปลี่ยนปืน
ใช่
ไปมาขึ้นมา ด่วนด่วน
ไปแล้วไปเอไปแล้วไปเอ ไปมาไปเอมาไปเอให้เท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 มา
เขาไม่เล่น
เอาไปเล่นเอาไปเล่นไปอยากชนะ ไปอยากชนะ
กระสุนหมดกระสุนหมดถ้ามันไม่รู้
กระสุนเหลือที่เหลือ10 กว่านัด
ไม่รู้กระสุนหมดมันยิงไปเยอะมาก
ไม่เข้าผมมาเกมพลิกเลย
เมื่อกี้ ไม่นาน เย้
กลับมา50เท่าเก่าอุ้ยบวก21คะแนนอุ้ยที่สอง
โอ้โหคนเยอะ ไม่บวก 30
อีผาไปไงลองนภาไปไง
โอ้มามันเริ่มเล่นเป็นแล้วว่ะเริ่มเล่นเป็น
ยอด
ผมได้เมนตัวใหม่แล้ววิตัวนี้เล่นมันมากมันก็เจ็บอีก
แล้ว
มันต้องคิดอะไรยิงเฉย
มีแต่ระเบิดกับระเบิด
ๆใช่ โอ้ตัวดีคุณภาพ
ของ
พี่ผมเหลือแต้มเดียวจะขึ้น
กูก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
มันเหลือให้แต้มเดียว
แต่เดี๋ยวมีคนแถบเดียวอ่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย
มันตอนจะขึ้น silver มันก็เหลือไปสองแต้มแล้วก็ร่วงยาว
มันจะเที่ยงคืนแล้วนะไอยิม
ในเวลาแล้ว
แล้วไงพี่ ต่อต่อ
ในเวลา